สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Enkou Kanojo นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณ247 เมกนั่นเองนะครับผมซึ่งใครสนใจลองเล่นเนี่ยโดดที่ Twitter มาที่ Discord เลยเนาะเกมที่ 422 นะครับผม 442 นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยจะมามีอะไรกับสาวคนนี้นั่นเองผมทองคนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยจะเป็นคนที่ มักจะชอบเรื่องอย่างว่านั่นเองเลยครับผมเธอจะเป็นสาวผมบลอนด์ที่เป็นสาวดังในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเธอชอบที่จะมีอะไรกับคนอื่นนะครับแล้วก็ชอบเงินมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับมากกว่าการกินอาหารในครบ3มื้ออีกนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนที่มักจะตัวแสบนะแล้วก็นอนกับใครก็ได้ที่สามารถจ่ายเงินให้เธอไหวนั่นเองนะครับตำแหน่งโดยปกของเธอเป็นด้านบนนั่นเองนะครับการมีอะไรกันแบบว่าให้ผู้ชายนอนเธอก็จะอยู่ด้านบนอะไรประมาณนั้นนั่นเองเป็นท่านั้นนั่นเองนะครับเพราะเธอรู้สึกสามารถกดขี่แล้วก็ ด่าผู้คนอื่นได้อย่างหยาบคายนั่นเองนะครับเธอเป็นคนที่ชอบด่าคนอื่นประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอเนี่ยก็จะมีความสุขมากในการที่ทำอย่างนี้นั่นเองนะครับประมาณนั้นเองนะซึ่งตัวเกมก็เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีว่าในเกมจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคผมอาจจะให้ดูเยอะไม่ได้นะครับก็อาจจะภาพนิ่งหรืออาจจะตัดไปเลยนั่นเองนะครับก็ นั่นแหละครับผมใครยังลองดูว่าฉากว่าเป็นยังไงก็ดูที่ช่องอันเซนแล้วกันนั่นเองนะครับที่ Discord นั่นเองนะครับผมโอเคมาลองเล่นกันดีกว่าเนาะนะครับว่าตัวเกมเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคนี้ก็มีปุ่มเดียวให้กดเลยเนาะแล้วตัวเกมก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับใครไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นหรือว่าไม่ชำนาญเนี่ยก็สามารถใช้แอปแปลภาษาได้คำอธิบายได้นั่นเองนะครับข้างบนนี้จะเป็นรูปภาษาอังกฤษนี้ก็สามารถปรับเสียงเพลงปรับเสียงเธอได้เนาะก็ปรับได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากตรงนี้เนาะนะครับผมปรับได้อิสระนะครับโอเคส่วนภาษานี่มีแค่ภาษาญี่ปุ่นนะไม่มีภาษาอังกฤษให้เลือกนะครับ โอเคก็ไปเข้าไปในเกมกันเลยกันนั่นเองนะครับผม ลุย
<laughs> ご指名ありがとうございます。なんちゃって。うわー、まだ何にもしてないのに、もうバッキバキじゃん。普通に引くわ。はぁ？忙しくて最近一人でしこる時間もなかったから仕方ない？ふーん。ねえ、そこはさ、素直にあたしの体に興奮したって言ってくんないの？ <laughs> 素直に言ってくれたらさ、いろいろサービスしてやんのに。例えば、あたしのおっぱい揉み放題とか、ねっとりとろけるようなキスしてあげるとか。おっと、ダメダメ。まだ始まってもないんだから、チューはお預
โอเคเอามาเสียงเกมวันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับปิดเสียงได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับเป็นเสียงได้นี่ครับรู้สึกว่านางจะพูดไม่หยุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้พูดซะก่อนนะครับโอเคตัวเกมก็คือประมาณนี้นั่นเองเนี่ยก็นางก็จะพูดไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมจนกว่าเราจะทำการสอดใส่หรือมีอะไรกับเธอนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้รู้สึกจะมี option ใหม่เข้ามาด้วยนะครับอันนี้เนาะก็คือ option ด้านล่างนะครับคือดวงตาหัวใจแล้วก็เสื้อตัวผู้ชายเหรอแล้วก็กรอบกล้องนะครับอันนี้คือหัวใจเหรอ อ๋อเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นั่นเองนะครับผมส่วนต่อมานี้ก็คือเหมือนจะเป็นเสื้อ อันนี้คืออะไรอะ เนื้อตัวผู้ชายเหรอ ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้คืออะไรส่วนนี้ก็คือกรอบกล้องอ๋อเหมือนอัดวิดีโอไว้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเค งั้นต่อไปนะครับน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผมประมาณนี้โอเคผมแยกข้ามไปแล้วกันนะครับผมให้ดูไม่ได้ในฉากนี้นั่นเองนะครับผม โอเคเอาตัวเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมใครรู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงต่อก็ลองโหลดเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นการมีอะไรกับสาวคนนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างเธอกับเรานั่นเองนะครับผม โอเค อ๋อคือต้องกดตรงนี้ก่อนผมก็ว่าทำไมผมกด off และนางก็ยังพูดเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนสักทีนะครับคือต้องกดตรงนี้อ๋อคือถ้าให้ขึ้นสีนี้ก็คือว่าเป็นการหยุดพูดนั่นเอง โอเคในสุดก็หยุดพูดสักทีนะครับ ตัวเกมก็ไม่มีเสียงพากย์ไม่มีเสียงเพลงอะไรมากนั่นเองนะครับคือก็มีเสียงเอฟเฟกต์แบบว่ามีรายการแล้วก็เสียงดังที่พูดเรื่อยๆไม่หยุดนั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็ตัวเกมก็เป็นการมีรายการไปเรื่อยไม่แน่ใจว่าจะมีท่าอื่นมากกว่านี้หรือเปล่านะครับว่าตัวเกมก็เป็นแค่ฉาก ให้ auto เนาะเนี่ยถ้ากด auto เนี่ยนางก็จะทำการขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็พยายามร้องหรือว่าชวนเราคุยเรื่อยๆนั่นเองนะครับนางก็พยายามจะเหยียดหยามเราแล้วก็ว่าเราว่ารู้สึกนายจะชอบผู้หญิงหน้าอกโตหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามแซวเราเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคใครจะรู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงต่อตอนที่เราไม่ได้กับเธอเธอจะพูดอะไรบ้างหรือเสียงเข้าพงเธอจะเป็นยังไงหรือเธอจะ มีอะไรบ้างที่เราจะรอเซอร์ไพรส์เราอยู่ก็ลองไปเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับผมว่าสั้นๆมานี้ด้วยกันนะเพราะว่าตัวเกมมันมาถึงก็มีอะไรกันเลยแล้วก็ให้ดูอะไรมากไม่ได้นั่นเองสิครับก็ใครจะดูฉากเต็มๆหรือว่าฉากอย่างว่ายังไงก็ไปดูช่องอันเซนหรือไม่ก็ลองไปเล่นดูด้วยกันนะครับพื้นที่ไม่เยอะเนาะประมาณ200 เมกนั่นเองครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับตัวเกมก็ไม่ต้องแปลภาษามากก็ได้มั้งเพราะให้มันเล่นอัตโนมัติไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคใครสนใจลองเล่นโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord เลยนะครับเกมที่242นั่นเองนะครับผมโอเคใส่เกมเข้าไปที่ด้วยกันไว้เจอกันใหม่เกมหน้าด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฝากกดไลค์เป็นใจผมด้วยนะหากชอบวิดีโอเกมนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายฝากน้าบอก ฝากสาวผมบอลคนนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมสาวเกลหวังว่าทุกคนจะชอบสาวคนนี้กันนะไปนะครับบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป